สวัสดีครับผมวันนี้นะผมมาพบกับผมนะครับเซลเป้นะครับจากเต็นท์รถประเสริฐผลยุทธคาสาขายโสธรนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับผมขนาดเล็กนะครับผมเป็นรถแฮชแบ็กนะครับผม ห้าประตูนะครับผมเดี๋ยว มาดูกันเลยนะครับผมจะเป็นเจ้าคันนี้นะครับผม อ่าคันนี้นะครับผม คันนี้จะเป็น Suzuki Swift นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุด สอง นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดสอง รถคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปชมในตัวรถแล้วก็รายละเอียดของตัวรถนะครับผมเดี๋ยวชมรอบคันก่อนเลยครับผม
Okay.
นะครับผมหลังจากที่ดูรอบคันมาแล้วนะฮะเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องของคันนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้ สวยๆเลยนะครับผม ใหม่ๆเลย นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นห้องเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องของคันนี้ นะครับผมตัวนี้ รถจะเป็นรถเดิมๆเลยนะครับผม เดิมจากโรงงานเลย น็อตฝากระโปรงยังเหมือนเดิมอยู่ยังไม่มีรอยขันนะครับผม ไม่มีรอยแกะนะฮะอ่าชุดแก้มข้างนะครับผม ชุด โครงข้างหน้านะครับผมยังเหมือนเดิมห้องเครื่องสะอาดนะครับผม อ่านะครับ ตัวนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มยังไม่มีรั่วนะครับผม
Okay.
อ่ารถสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ที่ทุกท่านเห็นนี้ จะเป็นฟิวส์นะครับผม ฟิวส์ของไฟนะครับ ฟิวส์ของไฟ เพราะว่ารถคันนี้จะเป็นไฟ อ่า เปลี่ยนมานะครับผม จากที่เป็นหลอดธรรมดาจะเป็นหลอด
Okay.
แอล อี ดี นะครับผม หลอด แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับผม จะบอกค่าของอ่าแบตเตอรี่นะครับนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมหลังรถต่อเลยนะครับผมอ่านะครับผมหลังจากที่ดูห้องเครื่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูตูด้านหลังเลยนะครับผมนะครับมาดูด้านหลังตัวนี้นะครับ จะเปิดได้กว้างนะครับผม เปิดได้กว้างพอสมควรนะครับผมอ่าถึงจะเป็นรถขนาดเล็กนะครับผมก็เปิดได้กว้างนะครับ คันนี้นะครับผมจะมีแม่แรงให้นะครับผมหนึ่งตัวนะครับ จะมีช่องใส่ด้านข้างนะครับผม แล้วก็คันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับผมด้านล่างตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่นะครับ มียางอะไหล่ให้ แล้วก็มีชุดอ่าเปลี่ยนถ่ายล้อให้นะครับผม แล้วก็มีฝาครอบตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นที่ลากจูงนะครับผม หรือว่ารถเวลารถเสียนะครับผม ใส่เชือกนะครับผม รัดตรงนี้แล้วก็ลากจูงได้นะครับผม
Okay.
อ่าจะเป็นประมาณนี้ ข้างหลังนี่กว้างพอสมควรเลยนะครับผม สามารถปรับเบาะได้นะครับผม บรรทุกของได้นะครับ อ่ากว้างพอสมควรนะครับผม อาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ข้างหลังนะครับ ตรงนี้คันนี้จะได้เป็นท่อมาหนึ่งใบนะครับผม ท่อจะเป็นท่อแบบนี้นะครับผม ท่อแต่งหนึ่งใบนะครับ เป็นท่อแต่งหนึ่งใบ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวเป็นหลอดหลอด แอล อี ดี หลอดแต่งมาแล้วนะครับ หลอดแต่งแล้วก็ไฟท้ายเป็นหลอด แอล อี ดี แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแม็กนะครับผม แม็กตัวนี้จะเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับผม ขอบ สิบเจ็ด นะครับ มาทั้งสี่มาทั้งสี่ล้อเลย จะเป็นแม็กตัวนี้นะครับผม ยางมากับคนนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ทั้งสี่เส้นเลยนะครับผม ใหม่ๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ภายในตัวรถนะครับผมว่าจะเป็นยังไง บอกเลยว่าหรูหรามากเลยครับคันนี้ ไปขึ้นรถเลยครับอ่านะครับผมนะฮะหลังจากที่ดูข้างหลังมาแล้วนะครับ มาดูภายในตัวรถนะครับผม ตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม ปรับขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวชมมองตรงนู้นเลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงกระจก อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็น push start นะครับผม เป็นปุ่ม push start แล้วก็กุญแจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม
Okay.
กุญแจแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะให้มาสองดอกเลยนะครับผม อ่ะนะครับผมมาดูภายในรถกันต่อเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับผม อ่า จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ จะเป็นอ่าปุ่มไฟนะครับผม ไฟ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับผม จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้ คันนี้จะเป็นจอ จอจะเป็นจอมาแบบนี้เลยนะครับ จอเป็น touch screen นะครับผม ก็มีหลายอย่างนะครับผม ก็บลูทูธได้นะครับผม แล้วก็มี YouTube นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีบอกเส้นทางนะครับผม จี พี เอส นะครับผม ได้นะครับผมคันนี้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุ อ่าคำนวณเส้นทางได้นะครับผม คันนี้จะเป็นท่อแต่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู เดี๋ยวผมจะเหยียบคันเร่งให้ดูนะครับ ว่าท่อแต่ง
Okay.
อ่า อัตราการเร่งของรอบเครื่องอ่ะ มันจะ มันจะ smooth ไหมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเหยียบ เหยียบเครื่องให้ดู อ่า ติดเท้านะครับผม อ่า ติดเท้าบอกเลยว่ารอบเครื่องดีมากนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับผม คันนี้แอร์เย็นนะครับผม อ่ะ เสียงแอร์ แอร์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แอร์จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมไฟหน้านะครับ ว่ามันเป็นไฟโปรเจคเตอร์มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันเลยนะครับผม
Okay.
อ่า เดี๋ยวจะพามาชมไฟหน้านะครับ อ่า ไฟหน้าจะเป็นไฟหรี่ ไฟหรี่จะเป็นสี จะเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับผม สีน้ำเงินสีฟ้า จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่จะเป็นหลอด แอล อี ดี อ่า ทั้งหน้าและทั้งหลังเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมไฟโปรเจคเตอร์ เดี๋ยวผมจะไปเปิดไฟโปรเจคเตอร์หน้าให้ดู ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม
Okay.
นี่นะครับผม หลอดไฟหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม สว่าง สว่างแน่นอนครับผม ตอนขับกลางคืนนะครับผม ไอ้ตรงที่โคมเหลืองๆนี้ เดี๋ยวทางเราจะขัดให้นะครับผม ให้มันเป็นใสๆเลยนะครับผม สวยครับผมรถคันนี้บอกเลยว่าซื้อไปพร้อมใช้งานนะครับผม ถ้าใครสนใจ อ่า เจ้า อ่า สวิฟคันนี้นะครับผม ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สี่ แปด หก หก สี่ สาม หนึ่ง เซลเป้นะครับผม จากเต็นท์รถประเสริฐผลนะครับผม นะค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย นะครับผม ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผม ก็ อ่า รับรถที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผม แล้วก็เติมน้ำมันให้อีก ห้าร้อย บาท วันรับรถนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับผม ทักเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่วันข้างหน้านะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ